สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทย์ผนึกมารและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ เราก็จะมาคุยกันถึงโกโจซาโตรุนะครับกับประเด็นในมังงะตอนล่าสุดตอนที่ สองร้อยหกสิบ นะครับผมที่ได้มีการกลับมาของโกโจตัวละครที่หลายคนเนี่ยชื่นชอบนะครับแล้วก็คาดหวังว่าน่าจะได้กลับมานะครับและสุดท้ายก็ได้กลับมาจริงๆนะฮะก็เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าทำไมโกโจถึงกลับมาแล้วโกโจเนี่ยกลับมาจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่วิญญาณภาพหลอนที่สุคุนะเห็นซึ่งต้องบอกว่าโกโจเนี่ยเป็นตัวละครที่ตั้งแต่ตายไปนะครับก็สร้าง Impact ให้กับเนื้อเรื่องนะครับผมแล้วก็โลกอินเทอร์เน็ตเป็นอย่างมากใช่ไหมครับคือโกโจตายไปภายในเรื่องแต่ว่าภายในโลกความเป็นจริงของเราเนี่ยก็คือจะชุบชีวิตโกโจมาทุกตอนนะครับผมเอาสร้างมีมต่างๆว่าโกโจกลับมาแล้วโกโจแบบ comeback นะครับผมจนกระทั่งในตอนล่าสุดสองร้อยหกสิบเนี่ยก็เรียกได้ว่ากลับมาจริงนะครับสำหรับอาจารย์โกโจของเราซึ่งจากในภาพตอนที่สองร้อยหกสิบที่เราเห็นนะครับมันก็ไม่ได้ยืนยันนะว่าสิ่งที่เราเห็นเป็นโกโจซาโตรุโกโจกลับมาแล้วอะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันมีคำอธิบายว่าสุคุนะได้มองเห็นวิญญาณที่แข็งแกร่งไร้เทียมทานที่สุดนะครับที่เขาเนี่ยเป็นคนฆ่าแล้วก็ฝังลงหลุมไปเองกับมือซึ่งมันใช้คำว่าผีหรือว่าวิญญาณนะครับก็คือ ghost นะครับผมก็คือแบบมันอาจจะสื่อได้ประมาณว่าภาพที่สุคุนะเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่โกโจจริงๆหรอกแต่ว่าอาจจะเป็นแค่จินตนาการความหลอนของสุคุนะในณขณะนั้นจนทำให้เขาเห็นภาพโกโจขึ้นมาเพราะว่าก่อนหน้านี้คือสุคุนะสู้กับยูจิแล้วก็โทโดถูกยูจิกับโทโดลุมอัดเล่นงานมาอย่างหนักหน่วงนะครับผมแถมยังแบบพยายามจะรีดเร้นเอาพลังเฮือกสุดท้ายของตัวเองออกมากลางอาณาเขตซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบบางอย่างกับสมองของสุคุนะจนทำให้เกิดเป็นภาพหลอนขึ้นมาก็ได้แต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าใช่ภาพหลอนนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นโกโจจริงๆแหละเดินมาเพราะว่าภาพที่เราเห็นนะครับมันจะมีภาพเฟรมหนึ่งนะครับก็คือที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นเงาที่กำลังเดินออกมาใช่ไหมครับแล้วมันก็มียูจิกับสุคุนะเห็นด้วยมันเป็นมุมมองของคนนอกนะครับมันไม่ใช่มุมมองของสุคุนะถ้าเกิดว่าเป็นแค่มุมมองของสุคุนะเนี่ยมันก็สามารถคิดได้ใช่ไหมว่าสุคุนะอาจจะหลอนไปเองแต่ว่าภาพนี้ที่เราเห็นเนี่ยคือมันเป็นมุมมองของคนอ่านหรือว่าคนนอกนะครับที่มองเข้าไปแล้วก็เห็นเงาแบบเดียวกันกับที่สุคุนะเห็นดังนั้นสิ่งที่สุคุนะเห็นเนี่ยมันมีตัวตนจริงๆนะครับที่กำลังเดินเข้ามาแล้วก็จากทรงผมประมาณนี้ดวงตาประมาณนี้ก็คิดว่าไม่น่าใช่ใครอื่นนะครับนอกจากโกโจส่วนคำถามที่ว่าโกโจกลับมาได้ยังไงอันนี้เราก็ต้องรอดูเฉลยในตอนหน้านะครับแต่ว่าคลิปนี้เรามาคุยแบบเล่นๆกันก่อนนะครับว่าเออโกโจกลับมาได้ยังไงซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันมีอยู่สองแบบนะครับแบบแรกก็คือโกโจกลับมาในฐานะมนุษย์ก็คือคืนชีพกลับมาเลยส่วนอีกแบบนึงเนี่ยก็คือโกโจกลับมาในฐานะวิญญาณคำสาปหรือว่าเป็นผีโกโจเพราะได้มีการบอกใช่ไหมครับว่าสุคุนะเห็นผีที่เขาเป็นคนฆ่าแล้วก็ฝังลงหลุมไปเองกับมือโกโจที่เราเห็นในตอนนี้ก็อาจจะเป็นผีหรือว่าวิญญาณคำสาปก็ได้นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นลักษณะเดียวกันกับนาโอยะการที่นักคุณไสยจะกลายเป็นวิญญาณคำสาปได้เนี่ยมันจะมีสองเหตุผลหลักๆนะครับเหตุผลแรกก็คือนักคุณไสยคนนั้นต้องเหมือนยึดติดกับอะไรบางอย่างที่ ยังไม่ได้เคลียร์หรือว่าสะสางนะครับอย่างตัวนาโอยะเนี่ยก็ยึดติดในการต่อสู้กับมากิอยากกลับมาต่อสู้เอาชนะแก้แค้นมากิใช่ไหมส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือนักคุณไสยคนนั้นต้องตายโดยที่ถูกคนธรรมดาฆ่าหรือว่าฆ่าตัวตายก็ได้นะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วนักคุณไสยเวลาเขาจะตายเนี่ยเขาจะทำการควบคุมพลังของตัวเองนะครับไม่ให้พลังของตัวเองเนี่ยมันออกไปสู่โลกภายนอกเพราะว่าพลังของนักคุณไสยมันก็เหมือนเป็นพลังงานด้านลบอะไรแบบนี้เหมือนกันนะครับผมการที่เขาจะตายหรือว่าโดนฆ่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตายจากการโดนปัดเป่าก็คือเหมือนพวกนักคุณไสยเวลาฆ่าวิญญาณคำสาปก็ฆ่าจากการใช้เครื่องมือไสยเวทใช้พลังอาคมในการปัดเป่าใช่ไหมการทำแบบนี้มันจะทำให้พลังงานที่มันเป็นพลังงานชั่วร้ายเนี่ยมันไม่ไหลออกไปแล้วก็ไปก่อกลุ่มตัวกลายเป็นวิญญาณคำสาปอะไรแบบนั้นขึ้นมาซึ่งถ้าเกิดว่านักคุณไสยถูกคนธรรมดาฆ่าหรือว่าฆ่าตัวตายเองที่ไม่ได้โดนพลังไสยเวทในการปัดเป่าตายเนี่ยมันก็มีโอกาสสูงนะครับที่นักคุณไสยคนนั้นจะกลายเป็นวิญญาณคำสาปเพราะว่าคนธรรมดาไม่มีพลังอาคมในการใช้ปัดเป่าพลังงานไสยเวทในตัวนักคุณไสยพลังงานไสยเวทในตัวนักคุณไสยเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นแบบพลังงานด้านลบอะไรประมาณนี้นะครับบวกกับแรงยึดติดแค้นจนเกิดเป็นวิญญาณคำสาปขึ้นมายกตัวอย่างก็อย่างนาโอยะนะครับอันนี้ก็เห็นได้ชัดเนาะที่ก่อนนาโอยะจะตายเนี่ยแม่มากิก็ได้ทำการเอามีดทำครัวธรรมดาเลยที่ไม่ได้มีอาคมอะไรแฝงอยู่เอามาปักฆ่านาโอยะทิ้งจึงทำให้นาโอยะกลายเป็นวิญญาณคำสาปหรืออย่างยูจิก็ได้นะครับในช่วงแรกๆที่พวกอาจารย์ใหญ่เกียวโตอะไรพวกนี้กังวลเกี่ยวกับตัวยูจินะครับที่มีสุคุนะอยู่ในตัวก็ต้องการจะให้พวกโทโดพวกนักเรียนเนี่ยไปสังหารยูจินะครับเพราะเกรงว่ายูจิเนี่ยมันจะไปฆ่าตัวตายหรือว่ามันจะไปทำอะไรแบบตายโดยที่ไม่ได้โดนการปัดเป่าจากนักคุณไสยมันก็อาจจะทำให้เกิดแบบวิญญาณคำสาปหรือว่าสุคุนะคืนชีพได้นั่นแหละครับผมเลยคิดว่ามันมีความเป็นไปได้อยู่นะครับว่าโกโจที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นโกโจในเวอร์ชั่นของวิญญาณคำสาปเพราะโกโจโดนสุคุนะตัดไปครึ่งตัวใช่ไหมก็คือโกโจน่าจะตายไปแล้วนะครับเพราะว่าเราก็เห็นภาพ flashback ของโกโจโกโจก็รู้ตัวนะครับว่าเออเขาก็น่าจะไม่รอดแล้วตายไปแล้วแบบโลกหลังความตายแต่ว่ามันก็มีสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้ยืนยันการตายของโกโจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือส่วนหัวของโกโจเนาะที่ไม่ได้ถูกทำลายเพราะว่าหัวของนักคุณไสยหรือว่าสมองเนี่ยมันมีส่วนสำคัญมากๆการที่จะฆ่านักคุณไสยเก่งๆในแบบว่าทีเดียวให้ตายเนี่ยก็คือต้องโจมตีเข้าสมองแบบจังๆแต่ว่าโกโจไม่ได้ถูกโจมตีเข้าสมองนะครับโกโจเนี่ยโดนตัดกลางลำตัวซึ่งกลางลำตัวมันก็สำคัญเหมือนกันแหละเพราะว่าเหมือนมันเคยมีการบอกว่าพลังอาคมเนี่ยมันจะหมุนเวียนตรงช่วงแบบสะดือนะครับแล้วก็ส่งไปทั่วร่างกายคือเกิดจากสมองแล้วก็แบบส่งมาที่สะดือแล้วก็ใช้หมุนเวียนไปทั่วร่างกายอะไรประมาณนี้ตรงช่วงกลางลำตัวเนี่ยมันก็มีความสำคัญอยู่แต่ผมคิดว่ามันไม่เท่าช่วงสมองแน่นอนและในเนื้อเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้มีการปิดประตูว่าโกโจตายแล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็มีการเหมือนให้ความหวังอยู่นะครับโดยการให้อุยอุยมาเก็บศพโกโจไปและสุคุนะก็มีการพูดว่าอุยอุยเนี่ยต้องเก็บศพพวกโกโจแล้วก็พวกคนเจ็บไปให้กับโชโกะในการรักษา ดังนั้นศพโกโจที่ถูกเก็บไปเนี่ยก็น่าจะได้รับการรักษาจากโชโกะนะครับซึ่งการรักษาที่ว่านี้ก็ต้องมารอดูกันแหละว่าสรุปแล้วมันจะรักษาแบบให้โกโจกลับมาสมบูรณ์เลยหรือเปล่าแต่ดูจากสภาพศพของโกโจเนี่ยการจะรักษาให้กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันยากมากๆคือโกโจตัวขาดครึ่งถึงแม้ว่าสมองจะไม่โดนทำลายแต่อย่างที่บอกว่าตัวขาดครึ่งนะครับคือมันหนักมากๆเหมือนกันแล้วในเรื่องก็ได้มีการพูดถึงอาคมย้อนกลับอยู่นะครับอย่างโชโกะเนี่ยได้มีการพูดไว้ในตอนที่ สองร้อยห้าสิบแปด นะครับที่มีการคุยถึงอาคมย้อนกลับว่าอาคมย้อนกลับเวลารักษาตัวเองกับรักษาคนอื่นมันจะไม่เหมือนกันรักษาตัวเองเป็นเรื่องค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็สามารถรักษากลับคืนมาได้แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดใช้รักษาคนอื่นเนี่ยมันจะมีหลายปัจจัยเลยมันขึ้นอยู่กับคนที่รักษาด้วยว่าจะยอมรับการรักษาหรือเปล่าหรือว่าความขัดแย้งกันของพลังงานอาคมมันเหมือนกับการถ่ายเลือดอะไรประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับการใช้อาคมย้อนกลับรักษาคนอื่นแล้วจากสภาพศพของโกโจเนี่ยผมเลยคิดว่าโชโกะไม่น่าจะสามารถรักษากลับคืนมาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมคิดเล่นๆนะครับว่ามันอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าก็คือแบบนำศพโกโจที่เราเห็นเนี่ยตัวขาดครึ่งไปให้โชโกะนะครับซึ่งตอนนั้นโกโจอาจจะอยู่ในสภาพที่กึ่งเป็นกึ่งตายก็ได้แล้วก็ให้โชโกะช่วยรักษาจนถึงขีดสุดนะครับให้โกโจเนี่ยเหมือนแบบหัวใจที่อาจจะหยุดเต้นไปแล้วให้กลับมาเต้นให้กลับมาแบบมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเป็นเหมือนลมหายใจเฮือกสุดท้ายจากนั้นก็ทำการฆ่าโกโจนะครับผมอาจจะใช้มีดทำครัวเหมือนกับแม่มากิที่ฆ่านาโอยะหรืออะไรก็ได้นะครับที่มันไม่ได้เกี่ยวกับอาคมหรือไสยเวทซึ่งถ้าเกิดใช้วิธีนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับที่จะสามารถแบบชุบชีวิตโกโจกลับขึ้นมาแต่ว่ากลับขึ้นมาในฐานะของวิญญาณคำสาปอันนี้คือในกรณีที่ว่าโกโจในปัจจุบันเป็นผีจริงๆถ้าโกโจได้กลับมาในรูปลักษณ์ของผีเนี่ยผมคิดว่าวิธีนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับผมก็คือแบบชุบชีวิตมาฆ่าอะไรประมาณนี้ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือกลับมาในฐานะมนุษย์นะครับอาจจะให้โชโกะเนี่ยช่วยรักษาขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วจากนั้นก็ให้โกโจรักษาตัวเองต่อจนแบบฟื้นฟูกลับมาเต็มร้อยก็ได้เหมือนกันเพราะว่าโกโจก็มีร่างกายที่ค่อนข้างแตกต่างกับคนอื่นนะครับพลังไสยเวทก็มหาศาลไม่จำกัดการจะบูสต์พลังกลับขึ้นมาใหม่รักษาร่างกายเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับโกโจนะครับแต่ต้องมารอดูกันแหละว่าสรุปแล้วสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นโกโจในภาพหลอนของสุคุนะหรือว่าเป็นผีโกโจหรือว่าเป็นโกโจจริงๆที่กลับมานั่นเองนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ